สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Noble Future วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Brook Heaven นะครับ map Brook Heaven เนี่ยมันเป็นชื่อเมืองหนึ่งนะครับ ก็คือเมืองนี้นี่แหละ คือที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เลยนะครับ นี่มีแบบรถสีน้ำเงินกำลังขึ้นรถอีกคันหนึ่งนะครับ โอเคเราไปเล่นกันเลย คือเมืองนี้เป็นเมืองแบบ เมืองที่แบบดีมากเลยนะครับ ก็คือจะสามารถแบบ สร้างบ้านได้ ไม่ใช่สร้างบ้านดิคือแบบ เอาบ้านเป็นของตัวเองก็ได้ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแหละ อ่ะ ดิ คือผม เล่นมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็แต่งตัว มาด้วยนะครับ นี่แต่งตัวเท่ไหม อ้อลืมบอกไปผมพาน้อง Sukky มาด้วยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้อง Sukky ครับ มาคอยเล่นกับเราตลอดเวลา ตรงนี้ก็จะเป็น ชิงช้า เราสามารถ นี่ได้ชิงช้าได้เออ เอ๊ะ นะ ไปไปก่อนออกก่อน <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้สมมติอันนี้ชิงช้านะเดี๋ยวเออสมมติอันนี้ชิงชิงช้านะอันนี้คือแบบ เส้น คือแบบเมื่อกี้หมุนหมุนหมุนไปเลย <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นแบบที่กระโดด นี่กระโดดลงน้ำ กระโดดลงน้ำได้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เหมือนเป็นอาชีพเหรอ น่าจะเป็นอาชีพนะ แต่ผมขอเอาอาชีพออกก่อน คือเดี๋ยวนะ จะอ่านตรงด้านบน ซ้ายได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะนัก อะไรเนี่ย เพื่อน บักสวยโยย อะไรเนี่ยเพื่อนบอก โอเค เดี๋ยวนะ เอาจักรยานมาก่อน เปลี่ยนสีจักรยาน เปลี่ยนสีจักรยานด้วย อ่า อ่ะเมืองนี้ดูมีความสุขตรงนี้ก็จะเป็นธนาคาร ร้านเสื้อผ้า อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนร้าน เป็นเหมือนเป็นร้านขายขนม หรือว่าอะไรน่าจะมีกาแฟนะอันนี้ก็จะเป็น ห้องสมุด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของโอเคเออ อ๋อไฟอันนี้ตกใจนึกว่าไฟอะไร โอ้โห ตรงรูปบ้านนี่คืออะไรเนี่ยรูปบ้านเป็น ก็คือ เลือก บ้านที่เราต้องอยู่ อ๋อ เหมือนเป็นการแบบ เอาจุดเนี้ยเป็นจุดบ้านของเรานะ โอเค เอิมมีโหมีหลายบ้านมากเลยอะ่ะ โห อันนี้ละกัน อันนี้ดูแบบ ดู เท่ดี เฮ้ย เห็นเตียงนอนตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ อะไรเนี่ย กระจก ข้างบน มีกล้องวงจรปิด เฮ้ย เอ้ย มีกล้องวงจรปิดด้วย สวัสดีครับ ผมอยู่นี่ครับ ผมคือเจ้าของบ้าน เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ถ้าทุกคนตาดีหน่อยก็จะมองเห็นกล้องวงจรปิดนะ อยู่ข้างบนอะ เออ มองเห็นเรา ตรงนี้เป็นโรงจอดรถ โอเค โรงจอดรถเปิดได้ เว็บ ผมเปิดอันบน ขวาสุดนะครับ มันจะเป็นรูปแบบเหมือนเป็นรูปประตูแต่มันไม่ใช่ประตูนะครับ มันเป็นแบบไอเนี้ย ประตูโรงจอดรถ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องซักผ้า ไอที่รูป กุญแจคือต้องเอากุญแจมาไขที่แบบ มีรูปถูกอยู่อะ มันเป็น เหมือนแบบล็อกแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือไม่ล็อก อันนี้คือล็อกแล้ว เครื่องซักผ้าเครื่อง เครื่องดูดฝุ่น เออตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวเราสามารถหยิบแอปเปิลแอปเปิลมากินได้ แล้วก็มีกล้วยด้วย นี่เราสามารถ นั่งเล่นได้ <laughs> ดูทีวี เปิดทีวีได้ไหมเนี่ย เอ้ย เปิดได้ Brookhaven ทีวี โห ตามชื่อเมืองเลย โอ้โห เปิดมาเจอหมา โอ้โห โอ้โห ทุกคนน่าจะแบบงงนะว่าทำไม House Color มาได้ไง คือความจริงที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันไม่เต็มจอนะครับ คือผมมองเห็นเป็นเต็มจอไง โอเค เราสามารถเลือกสีบ้านได้นะครับ เลือกว่าเอาบ้านแบบลายไหนดี เอาแบบนี้ นี่ ที่นั่งตรงนี้ เฮ้ย ตอนแรกผมมองไม่เห็นนะว่ามันเป็นแบบ ที่นั่งได้อะ โห อ่ะตรงนี้เป็นประตูบ้าน ประตูบ้าน แล้วก็ประตูบ้าน ตรงตรงนี้มีต้นไม้ อ่าง อันนี้เป็นอ่างอะไรเนี่ย จากุชี่เหรอ อ่างจากุชี่ เฮ้ย มีไฟด้วย ผมกดตรงไอ้ที่ปุ่มแดงๆนะครับ เลือก สีไฟได้ด้วย โอ้โห สุดยอดมากเลย น่าจะเป็นบ้านที่รวยนะ Sukky เป็นไงบ้าง สวัสดีครับ อะไรเดี๋ยวข้างล่าง โอเค น่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับ ไม่ใช่ดิคือแบบขอเป็นเพื่อน ตรงนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนสีไม่เปลี่ยนเลยเหรอ มีปิดหน้าต่างด้วย ก็คือผมปิดตรง อะไรเนี่ยข้างบน Look is now open คืออะไรอะ เอิม คือตรงใกล้ๆกับไอ้ที่ประตูโรงจอดรถน่ะ ก็คือมันจะเป็นปิดหน้าต่างนะครับ ปิดหน้าต่าง มีตรงนี้มีสมุดเอาไว้อ่าน ตรงนี้มีต้นไม้ ห้องน้ำเราสามารถล้างมือได้ด้วย แล้วก็ อาบน้ำนี่อาบน้ำตรงนี้ก็สามารถแบบ อุจจาระได้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนเหมือนกัน มีสมุดด้วย คือผมเห็นข้างนอก ผมก็งงอยู่นะว่าแบบ เราจะไปขึ้นชั้นบนยังไง อันนี้คือประตูอะไรเนี่ย นี่คืออะไร ลิฟต์ ว้าวบ้านนี้เท่มากเลยมีลิฟต์ น่าจะราคาน่าจะหลายล้านอะ หลายล้าน ตรงนี้มีอะไรเนี่ย เหมือนเป็นปล่องไฟ เราสามารถนั่งได้ นี่ ถ้าเปิดไว้นาน ผมว่าน่าจะแบบไฟไหม้บ้านอะ <laughs> คือตอนออกไปข้างนอกแล้วเปิดอันนี้ทิ้งไว้อะแน่นอนไฟไหม้บ้าน <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอน เราสามารถนอนได้ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ ห้องน้ำเราสามารถ อาบน้ำได้เหมือนเดิม เนี่ยอ่างอะไรเนี่ย เฮ้ย นอนลงไปในนี้ ตอนแรกผมนึกว่าที่แบบที่ล้างมือนะครับ แต่ความจริงไม่ใช่ ละ บ้านอะไรล้างมือ แล้วแบบมันใหญ่ขนาดนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เอาไว้อุจจาระเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็น สามารถแปรงฟันได้ นี่ โอเค คือตรงมุมตรงกลาง เออซ้ายเนี่ย ก็จะเป็นที่ซื้อติดรูปดาวนะครับ ก็คือมันจะมีแบบ มีบ้านอะไรพวกนี้แล้วก็มีแบบพวกรถ ก็คือเราต้องใช้ Robux ในการซื้อนะครับ Robux ก็คือเป็นเงินใน Game Roblox นั่นเองครับ นี่ แล้วก็ ถ้าเราหยิบสิ่งของอะไรมา บางทีเนี่ยมันจะมีตรงใกล้ๆกับที่ซื้อติดดาวนะครับ ก็คือมันมันจะมีรูป F F อยู่ก็คือใครเล่นในคอมเนี่ย ก็คือให้กด F มันจะเป็นการนี่ครับ ถูตัว ไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นห้อง แต่งตัวมีตู้เซฟด้วยนะครับ นี่ตู้เซฟ เอ๊เอาเงิน มีเงิน ถ้าอะไรได้บ้างอ่ะโปรยเงิน โปรยเงินเลยเหรอ โอเค ตรงใกล้ๆกับที่ผม คล้ายๆกับไม่ใช่ดิ ตรงใกล้ๆกับที่กดกระโดดเนี่ย มันก็ มันก็คือกากบาท เออ กากบาทรูปกระเป๋านะครับ ก็คือให้กด C เพื่อ เอาของที่เราถืออยู่เนี่ยออกไปนะครับ แต่นี้ผมเล่นใน iPad นะครับ มันก็เลยแบบต้อง เออต้องกดเอาเองนะครับ ข้างล่างใสมากเลยอ่ะ หืม คือแบบถ้าใครกลัวความสูงนี่คือแบบไม่กล้าเลยนะเนี่ย คือแบบ ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะแบบเหยียบ พื้นกระจกอะ ตรงนี้เป็นเปิดปิดไฟ เปิดปิดไฟได้ โอเค เราลงไปข้างล่างดีกว่า ลงลิฟต์ ลงลิฟต์กันดีกว่า ตรงนี้เป็น อ่ะ อันนี้ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้ คือ คือใครที่เล่น map Brookhaven ใน Roblox อยู่เนี่ย ก็คือทุกคนจะเห็นแบบ แบบเต็มจอเลยนะครับ ไม่ใช่ที่ผมเห็นนะครับ คือในเกม Brookhaven ไม่ใช่ดิ ใน map Brookhaven อันนี้นะครับ จะมีเวลาด้วยนะว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว อะไรเนี่ยครับ is now close อะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ออกนะคะ เฮ้ย อืม ลืมบอกไปเลย ทุกคนก็อย่าลืมกดที่ช่อง ไม่ใช่ดิ กดติดตามที่ช่อง Noble Future เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ Sukky อ่ะ <laughs> เอาลืมไปติดอยู่บนหัวอยู่แบบหันไปแล้วแบบมันหนีเลยอะ ตรงนี้มัน ว่ายน้ำไม่ใช่ว่ายน้ำดิ มันเป็นแบบน้ำพุ ว้าว มีเครื่องเกมใช่ไหมเนี่ย ของ ตรงกระเป๋าเนี่ยมันจะเป็น เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือแบบเราสามารถ เอาของได้โดยที่เราไม่ต้องเดินไปเดินมาไปหาของมาหยิบอะไรพวกนี้นะครับ คือเราไม่ต้องเลยนะครับ โอเค เออผมลืมแบบบอกเลยนะว่าตรงด้านขวาเนี่ยมันคืออะไร ตรงที่มันเป็นรูปคนกำลังนั่งอยู่นะครับ มันก็จะเป็น ท่านะครับ คือแบบท่า นี่คำว่า no ก็คือแบบทำท่า no นี่หนึ่ง เต้น <laughs> เต้น นี่เต้นไม่หยุดเลยอะ <laughs> หยุดสักที มีร้านเครื่องเกม มีร้านเครื่องสำอาง ร้านอะไรเดี๋ยวร้านตัดผม นี่ก็จะเป็นที่อะไรเนี่ยเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นร้านสะดวกซื้อเออไม่ใช่ <laughs> พูดผิดพูดผิดนะครับ <laughs> ขอโทษ ร้านสะดวกซื้อนะครับอะไรเนี่ยใคร สวัสดีครับ ร้านร้านสะดวกซื้อคล้ายๆกับเซเว่นนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นอะไรเนี่ย เราขึ้นไปได้ใช่ไหมเนี่ย กลัว มันจะ เอ๊ะที่อะ อ๋อ เหมือนมันจะเป็นห้องพักนะครับ ห้องพัก อ้าว เฮ้ย ฟรีใช่ไหม อ้าว Robux จ้ะ <laughs> Robux คือเหมือนเดิมนะครับ Robux คือเงินใน Game Roblox เอ้ย ตกใจ ใครเอาเตียงนอนมาไว้ตรงนี้เนี่ย อ้าว มีคนโจรมาด้วยเออ มีคนนอนอยู่ด้วย ตรงนี้เป็นสถานีตำรวจ โรงพยาบาลอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวนะ ตอนนี้เวลา สี่จุด เออ สี่สิบหก เอ เอ็ม นะ นะครับ เฮ้ย ข้างหน้าคืออะไรอะโรงเรียนเหรอ สคูล โรงเรียน เฮ้ย น่าสนใจ ลองดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นครูและนักเรียนใช่ไหม ครูและนักเรียน อันนี้คือนักเรียน มีกระเป๋า อ๋อเหมือนเป็น ล็อกเกอร์ของใครของมันนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆมากดตรงที่ล็อกเกอร์เนี่ย ก็จะเป็นของตัวเองเลยนะครับ คือเราไม่ต้องแบบ ให้เขาเป็นคนแบบ เลือกให้นะครับ ก็คือเรากดไปได้เลย อุ้ยห้องเรียนเท่อะ ขอไปหยิบสมุดก่อนนะครับคุณครู หยิบสมุดสีเหลือง อ้าว แต่หยิบออกมากลายเป็นสีม่วง โอ้โห อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราขอเก็บก่อน ไปเรียนหนังสือกันจ้า พี่ปื้มเงียบเลย พระ ดูในดูบนกระดาน ทุกคนลองดูบนกระดาน เอ๊ะใครจะไปตอบได้นี่วิชาอะไรเนี่ยคณิตศาสตร์เหรอ สุกี้ เสียงเป็นอะไร พบพบเสียงแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็น วิชา English ก็คือวิชาภาษาอังกฤษ แมทคืออะไรอะวิชาอะไร มีชั้นสองด้วย มีล็อกเกอร์สีชมพู อันนี้คืออะไรเนี่ย ห้องครูใหญ่ นี่คือ ห้องเก็บของ มีที่ล้างมือด้วย เปิดปิดไฟเหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนโรงหนังเลยอะ โรงหนังในโรงเรียน <laughs> มันจะไฮเทคเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นห้อง ห้องอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าห้องอะไร ไอ้ถือแบบนี้ได้ด้วย นี่อ่ะไม่ไม่เข้า โอเค เอาออกไปก่อน อันนี้วิชาอะไรเนี่ย อะไรสักอย่าง โอเค เดี๋ยวเราลองไปชั้นบนกันดีกว่านะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ดนตรี วิชาดนตรีนะครับ เฮ้ย <laughs> ไม่ได้ฝึกเลยนะ เล่นได้ยังไงเนี่ย เราสามารถเล่นกีตาร์ได้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องพักนะ เออ สีแบบ ฟุ้งฟิ้งกริ่งแมวมาก ตัวนี้ก็จะเป็น อ๋อที่วาดรูป เราสามารถวาดรูปอะไรก็ได้ เราสามารถวาดรูปหัวใจได้ นี่มีความรัก แล้วก็เอาสีฟ้าระบาย ระบายลงไปเลย <laughs> ระบาย คือผมเล่นใน iPad ไงครับ ก็คือ iPad มันจะหล่นไงเมื่อกี้ อ่ะ ห้องอะไรเนี่ย อ๋อห้องน้ำ อันนี้ girl ใช่ไหม นี่ boy ไม่มีโถฉี่ด้วย ขอฉี่แป๊บ <laughs> แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้อง <laughs> ห้องน้ำหนึ่งห้องเองเหรอ โอ้โหสุดยอด อันนี้เป็น ห้อง โรงอาหาร เฮ้ย อันนี้ก็คือแบบที่บังคับ อันนี้ใช่ไหม โรงหนังอะ โอ้ คาเฟ่เทเรียนี่เอง ห้อง เออ ห้องกินข้าวก็คือห้องคาเฟ่เทเรีย ภาษาอังกฤษใช่ไหม เหมือนใน Among Us เลยนะ Among Us นี่แบบ ห้องจุดเกิดที่ด่านแรกอะชื่อว่าห้องคาเฟ่เทเรีย โอ้โห สุดยอด โว้ ตรงนั้น เหมือนมีอะไรสักอย่างแต่ผมไม่ขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันมันน่าจะอีกนานแหละ ตรงนี้เป็น อ่ะ เอ้ย ตรงนี้เราขึ้นไปได้ ใช่ไหม แล้วเราขึ้นไปได้ ห้องอะไรอ่ะ คือห้องอะไรอ่ะ โรงแรม เหรอ ห้องผู้ป่วย ห้องคนที่ติดโควิดเหรอ <laughs> ไม่รู้ผมก็เดาๆไปงั้นแหละนะครับ เอ๊ะ <laughs> เฮ้ย ประเทศไทย มองข้างหลังเป็นประเทศไทย แต่มองข้างหน้าเป็นไอเนี่ยเป็นชื่อ ดูดิ ตรงเนี้ยแบบเป็นธงชาติประเทศไทยเลยนะเนี่ย มันเป็นสีดำ อันนี้ ฮะ มันเป็นอาชีพอะไรเนี่ย ฝากเด็กเหรอ <laughs> คือแบบที่แบบเลี้ยงเด็ก คือแบบ อะไรสักอย่าง อืม ข้างนอกมีสวนสนุก ไม่ใช่สวนสนุกดิ มันมีของเล่นให้เราเล่นด้วยนะครับ นี่ไง ของเล่นให้เราเล่น นี่ เราสามารถเข้าไปได้ ตรงนี้คือทาง เอาทางขึ้น นี่คือทางขึ้น ตรงนี้เป็น เออมัน มันไม่มีแล้วนะ ถ้าเราลงไปตกแน่ ที่ทางไปตรงนี้ อันนี้ก็ทางไปตรงนี้ สไลเดอร์ สไลเดอร์ หรือบันไดก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ ขอถามตัวเองนิดนึงได้ไหม ก็คือมาตรงนี้แล้วก็มาฝั่งนี้ มันไปตรงสไลเดอร์ง่ายกว่าไหม เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 นะ สไลเดอร์ อันนี้มัน มันมาจากไหนอะ มาจาก ในนั้นเหรอ ขอลองเข้าไปก่อนนะครับ อ๋อ เข้ามาจากในนั้น อันนี้คือบันได ปึ๊บ อ่า เราสามารถขึ้นมาเล่นตรงนี้ได้ นี่ ตรงนี้เราสามารถ เข้าไปคือแบบ ลอดรูลงไปได้ ลอดถ้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ เฮ้ย อันนี้เราเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่า ว้าวโอ้โห ทำไมสไลด์ไม่ใช่ ทำไมสไลเดอร์เมื่อกี้ทำไมมันไม่เหมือนสไลด์อันเนี้ย มันเป็นแค่แบบ อะไรสักอย่างอ่ะ ใช่ไหม Sukky ใช่ครับ คุยกับตัวเองได้ด้วย ฮัมมี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในกระเป๋าเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ไม่ใช่ดิ ในกระเป๋าอะ มันก็จะมี iPad โทรศัพท์ เอา iPad เอา เราเอา iPad มาก่อนนะครับ ว้าว อันนี้คืออะไรเดี๋ยวรถเข็นเหรอ เพื่อน เดี๋ยวนะเพื่อน เพื่อน เพื่อนลอง ลองนั่งดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือแบบ มีคนไม่ยอม ไม่ใช่ดิ คือแบบ เพื่อนไม่ยอมมากับเรานะ เข็นมาเลย เข็นมาเลย ตรงนี้ มีปืนด้วย โอ้ my god มีไฟฉายกับกล้องส่องทางไกล เดี๋ยวกล้องส่องทางไกล ไกลมาก เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย ยอดไปเลย มีไฟฉาย ผมหยิบไฟฉายขึ้นมาแล้ว มันก็จะมีเต็นท์ด้วยนะ มีเต็นท์ ถุงนอน ถุงนอนเรานอนได้ไหม นอนตอนนี้ไม่ได้ แล้วก็มีพวกแบบสิ่งของในบ้าน มีนี่ด้วยอ่ะ คือแบบใครอยากกินอะไรกดเอา กดกินได้เลย <laughs> กดเพื่อกิน แล้วก็จะมีอาหารมากมาย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำใช่ไหม เป็นน้ำนะครับ เฮ้ย กด คือกดน้ำได้ด้วย เฮ้ย เจ๋ง คือในนี้มีเต็นท์ด้วยอ่ะ อืม โอเค เฮ้ย เราไปเล่นชิงช้ากันครับ เดี๋ยวก่อน ขอจบคลิปก่อนนะ Sukky โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ